วันนี้นะคะครูจันได้รับมอบหมายภารกิจจากคุณยายนะคะ ให้ทำกับข้าวให้ลูกชายน้องไก่โต้งกินค่ะ สิ่งที่นึกออกนะคะ เป็นสิ่งเดียวที่รู้สึกว่าตัวเองทำได้ดีก็คือไข่เจียวค่ะพี่น้องคะนะคะ มาเก็บไข่อยู่คอกเลยค่ะ วันนี้เก็บได้ 14 ฟองค่ะ เช้านี้นะคะ แบ่งคนกินบ้าง แบ่งกากินบ้างนะคะ คนได้กินครึ่งหนึ่งนะคะ กาได้กินอีกครึ่งหนึ่งนะคะเฮ้ยบ่หลายเนาะค่ะเนาะนะคะเตาะไข่ค่ะ แล้วก็ผสมนะคะ น้ำปลาไปนิดๆหน่อยๆนะคะบ่ได้ใส่หลายค่ะ แต่ที่สำคัญนะคะครูจันไม่ได้ใส่ผงชูรสให้ลูกนะคะกันนะเบิ่งแต่คา ว่านะ คาตีไข่เลยค่ะ เลิศกระเดิดกันอย่างนะคะ นี่แหละคือสิ่งเดียวที่ทำได้ดีนะคะ <laughs> โอ้ขั้นตอนต่อไปก็คือ นำไข่เทลงไปในกระทะแล้วค่ะ เป็นตาแซ่บบ่ค่ะ ไข่สดๆนะคะ จากฟาร์มนะคะ จากคอกไก่ของครูจันนะคะ นี่ สุกใดก็ดีแล้วค่ะควันนะการันตีความอร่อยเต้นพร้อม ยึกจึกจึกจึกนะคะ สุดยอดเลยจริงๆนะคะ ภารกิจสำเร็จค่ะ